มีนาอยากได้จิ้งจกนะคะ เราไปเจอมาแล้วที่ตลาดนัดนะคะ
นี่จับแล้วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมาดูว่ามีนาจะเป็นยังไง โอ้ยกระโดดสูงมาก อุ้ยเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว ส่วนมีเงินก็เล่นสาย
อย่าไปกวนเขา
ผ่านผ่าน อันนี้ของเล่นมีเงิน เห็นไหมมีเงินเล่นง่ายมาก มีนา
เหมือนมันหลอกกันมีเงินชอบหลอก
อะไรลูก
มีเงินต่ำหน่อยต่ำหน่อย
เหมือนกับว่า มีนาได้จิ้งจกแล้วมีเงินก็จะเรียกเหมือนแกล้ง <laughs> แกล้งไม่ให้มีนาได้จิ้งจกนะคะ
นี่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  ตามเร็วตามเร็ว
เฮ้ยกระโดด เฮ้ย
แต่มันกัดไม่รู้
เออ นั่น อะไรกันเนี่ย มีนาเอาได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวโดด
มีนาอยากได้มากเลยเหรอลูก
เหนื่อยเลยอะ
เหนื่อยดิ มันเป็นจิ้งจกปลอม <laughs>
มันเก่งว่ะ
เอาติดไว้อย่างเดิม อันนี้ได้มาแบบมีหางเดียว อันนี้มีสองหาง
เดี๋ยวแปะไว้ก่อนอ่ะ
เอาต่ำหน่อย นี่จิ้งจกสองหาง เหนื่อยเหนื่อย เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยอุ้ยสปริงระยะไกล
หมดแรงแล้ว
กระโดดไม่ไหวเหนื่อย แอะแอะมีเงินจะคอยมีเสียงตลอดอ่ะ
นี่มีเงินเลย นี่เอาดิมีเงินบอกอยู่เห็นมานานอะไรจบละ
เออ มีเงินไม่
นี่นี่มีเงินนะ
ไม่ข้างใครจิ้งจก อันนี้ทำอะไรเอ่ย
ให้มันวิ่งตาม
<laughs>
<laughs> มันจะได้นอนมีหมดแรง
อ๋อ ให้มันวิ่งตาม สรรหาที่จะแกล้งหมานะ <laughs> เออ เข้าใจเล่นไว้ เออ วิ่งตายแล้วเจนเนี่ยมีนะ <laughs> ฉลาดดีเว้ย เอ้ยวิ่งดูวิ่งวิ่งทั้งคู่เลย เข้าปากแล้ว เออ โอ้ยสนุกเลยอย่างงี้สนุกเลย ทั้งคืนน่ะอย่างเงี้ย มีเงินก็ชอบ มีนาก็ชอบ เอ้ยเหมือนจิ้งจกจริงเลยอ่ะ มีนากระโดดเก่งมากอ่ะ เข้าปากแล้วมันเก่งอ่ะ มันกัดจนได้อ่ะ เอ้ยมันเก่งนะมีนา มันจับจิ้งจกเก่งเว้ย ตาย มีเงินก็วิ่งตามไปด้วย ทำไมอะน่ะทำไมอะ
มีนาไปแย่งไอ้จกมันไอ้มีนาไปแย่งไอ้จกมัน
อ๋อ มีเงินแย่งจิ้งจกมีนา มีนาไม่ยอมเลยเนี่ย ไม่ยอมเลย ห่วงมาก ห่วงมาก <laughs> ห่วงจิ้งจกมาก จิ้งจกสองหางเนี่ย <laughs> จะเล่นคนเดียวเลยเหรอ ฮะ มีนาจะเล่นคนเดียวไม่แบ่งพี่มีเงินเล่นเลยเหรอ เนี่ย เวลา มีเงินมีขวด เอาขวดมาเล่นนะ มีนาก็แย่ง มีเงินไม่เคยกัดเลย แล้ว
น่ะ
น่ะน่ะ
ดูดิ
น่ะน่ะทำไมอ่ะ ทำไมอีกอะโอ้ยห่วงเหลือเกิน
นะ
พอแล้ว พอแล้ว
พอพอพอ
พอแล้วไม่ให้เล่นแล้ว หยุดเลย หยุดเลิก เลิก ไม่ให้เล่นทั้งคู่ สันหาจะเล่นกับหมา ดูทำ มีนาก็จ้องอยู่นั่นแหละ นั่งรอเลยดูดิ นั่งเฝ้าเลย โอ้ยมีเงินก็น่าสงสาร เล่นก็ไม่ได้ มีนาห่วง ดูดิ ต้องนั่งรอ มีเงินเลย มีเงินไม่ให้ โอ้ยกระโดดหายไม่ทันเลยอ่ะ โอ้ยอยากได้จัดเลยลูก เอ๊ะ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 มีเงินอย่าแกล้งน้องสิ น้องมันเล่นอยู่ มันเล่นของมันอยู่ คนถือ คนเข้าตา
เออแสบไหม
อ้ายอ้ายมันกัดได้ นมนม
อะไร
พอแล้วเหนื่อยแล้วลิ้นห้อยแล้ว มีนาลิ้นห้อยแล้ว พอแล้วไหนดูนี่เดี๋ยวคืนนี้จิ้งจกสองหางขอไปนอนก่อนนะมีนา <laughs> ขอไปนอนก่อนนะมีนา มาแล้วสี่ทุ่มแล้วนะคะ ยังเล่นจิ้งจกกันอยู่เลย <laughs> ดูดูดูมีนามันก็พยายามจริงๆเลย แย่งไม่ได้เลยมีนาหวง
นี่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 มีเงิน
มีนาห่วงจิ้งจกมาก
เออ
ส่วนมีเงินชอบขวด ชอบขวดชอบกัดขวด มีนาไม่เอาแล้วเหรอ เหนื่อย
นี่หมาตามแล้ว
อุ้ยอุ้ย เอ้ยเก่งเก่งเก่งนะจับแล้วจับแล้วจับแล้ว อันนี้ให้มีนาฝึกกระโดดได้ <laughs> ฝึกกระโดด
ชอบกดไลค์
ไหนอะ
เหนื่อย
ถ้าใช่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
มีเงินดิ
เอายังไง ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เหนื่อยไปกินน้ำอ่ะหาน้ำแล้ว
หิวน้ำอะ
ไปไหนนู่นน่ะ
นี่น้ำอยู่นี่
อันนั้นคือจะออกแรงไปลงน้ำเลยนะ
มีน้ำน้ำอยู่นี่ ไปหาจิ้งจกของจริง <laughs> มองมองตลอดทางเลย
รู้แล้วไหนของจริงของปลอมอ่ะ
มันยังไม่รู้หรอกว่าเป็นของปลอมอ่ะเออ
เหรอ มันกัดได้แล้วอ่ะ
มันกัดได้แต่มันก็มอง
ฮะไม่เจอเลย